สวัสดีครับ พบกับต่ายหมากฮอสครับ มาดูกันต่อครับ เดินก่อนด้วยหมากมาตรฐาน พบ หมากสามตัวเรียงนะครับ เดินหลัง ก็ดูกันตั้งแต่วิธีเปิดหมากเลยนะครับ ตรงนี้ครับ หมากมาตรฐานพบ หมากสามตัวเรียง จังหวะนี้นะครับต้อง สามสิบสอง ยี่สิบแปด ตั้งต่อเท่านั้น ดูต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ ตรงนี้คู่ต่อสู้จะต้อง ต่อแบบนี้ ถึงจะเสมอกัน เพื่อนๆท่านใด ดูคลิปแรกมาแล้วก็ น่าจะจำได้ ส่วนเพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้ดูนะครับ ย้อนไปดูได้ เรามาดูกันต่อนะครับ จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เดิน สิบ สิบห้า แต่เดิน แปดสิบสอง ให้เราไปตัวนี้ครับ จังหวะนี้สำคัญครับ ให้เราออก สามสิบสอง สามสิบเอ็ด ครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ถ้า ห้ามาเก้าแบบนี้ โยนให้กินนะครับ ต่อสอง จังหวะนี้เข้าฮอตได้เลยครับ คู่ต่อสู้ออกมารับแบบนี้ไม่ได้ ตรงนี้ต้องหลบ หลบก็มีแต้มสวยๆครับ จังหวะพวกนี้นะครับ ต้องฝึกดูให้ดี บางครั้งมาจากรูปอื่นนะครับ หรือมั่วๆกันมา ถ้าเรา รู้จักเหลี่ยม ในการทำ มันสามารถประยุกต์ได้ครับ จังหวะนี้ถ้าไม่เดินเจ็ดสิบเอ็ดหนีก็เข้าฮอตไป ครับ ไล่กินฟรี ตรงนี้ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เดินห้ามาเก้าถ้าเดินห้ามาเก้าเราก็โยนให้กินต่อสอง อาจจะต่อแบบนี้นะครับ แทรกกิน กิน ถ้าปิดเราก็ต่อไปเลย ครับตรงนี้เข้าฮอตไม่ได้ครับฮอตตายเราก็ เดินนะครับแต่ฮอตลากไปลากมา ตรงนี้ถ้าไม่ปิด นะครับปล่อยให้กิน แล้วคู่ต่อสู้จะเดินไปเข้าฮอต ให้ทำแบบนี้ครับชนะไว นะครับโยนให้กินสลับดอก เป็นเทคนิคการกินสลับดอกนะครับ แต้มพวกนี้ นะครับก็ จำไว้ นะครับเอาไว้ใช้ ห้าเก้าก็แพ้นะครับสิบ สิบสี่ก็แพ้ สิบ สิบห้าบ้างครับ ไล่กินหลบ ครับก็เข้าฮอตไม่ได้ นะครับจังหวะแปดสิบสองเราขึ้นไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบ หนึ่งห้า สามสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ตรงนี้ถ้าไม่เดินแปดสิบสอง แต่เดินหนึ่งมาห้า ให้เราเดินสามสิบเอ็ดมายี่สิบเจ็ด นะครับเตรียมต่อถ้าคู่ต่อสู้ลงมาแบบนี้ ตัดก็แพ้ครับ จะไปสิบแปด สิบสี่ หรือสิบแปด สิบห้าก็ชนะนะครับ ครับ ต้องออกนะครับ แล้วก็โดนสี่ ตรงนี้ถ้าไม่ต่อ ก็ไปเข้าฮอต เข้าไม่ได้นะครับ ฮอตตาย ตรงนี้ได้เปรียบหนึ่งตัวนะครับ เดินระวังระวังก็ชนะแล้วนะครับ สิบ สิบห้าบ้าง ก็จะไปคล้ายๆรูปเมื่อกี้นะครับ ชนะหมด เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ต้องนะครับต่อแบบนี้เท่านั้นถึงจะเสมอ มาดูจังหวะนี้ครับ ตรงนี้ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เดินสองมาเจ็ด แต่เดินสองมาหก ซึ่งเจอบ่อยด้วยนะครับ กะจะต่อนะครับ สิบสาม สิบเจ็ด ถ้าเราเดินแบบนี้คู่ต่อสู้นะครับ ก็จะต่อนะครับ จุดประสงค์นะครับ ที่เดินสองมาหก จังหวะนี้ให้เรานะครับโยนให้กิน แล้วต่อกินสอง ถึงตรงนี้ตัวเราน้อยกว่า แต่เรามีโอกาสไปเข้าฮอตจังหวะนี้ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ ถ้าเข้าคู่ต่อสู้ก็อาจจะโยนให้กินก่อนหรือเดินหกมาเก้า พอเรากิน ถึงตรงนี้ก็รอจังหวะนิดหนึ่งนะครับ ยังเข้าไม่ได้ ก็เดิน ยี่สิบเจ็ด ไป ยี่สิบสาม อ่านจังหวะให้ดีนะครับ ตรงนี้เข้าได้แล้วครับ กินทางนี้ก่อน มากกว่าหนึ่งตัวแล้วครับ ไล่กิน ไล่กินอีกทีครับ ไล่ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่เดิน สิบ สิบสี่ แต่เดิน หก มาเก้านะครับ เหมือนกัน รอจังหวะครับ ถ้า เก้าสิบสาม ก็เข้าลูกเมื่อกี้นะครับ เข้าไปเลย กิน ครับก็จุดสำคัญนะครับ จังหวะคู่ต่อสู้ออก สองมาหก นะครับ ให้เราโยนให้กินแล้วต่อสอง คลิปต่อไปนะครับ คู่ต่อสู้ไม่เดิน สองมาเจ็ด สองมาหก แต่เดิน แปดสิบสอง ตรงนี้ก็แพ้ครับ ก็ รอดูนะครับว่า มีวิธีตียังไง ติดตามคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ